ค่ะ
Discipline.
Discipline Discipline กฎระเบียบ กฎระเบียบข้อบังคับ อ่านมาให้มันจบ
Evidence.
แจ่มแจ้งเด่นชัด ผูกติดยึดพัน ใต้
Sign.
สัญลักษณ์
Generosity.
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
Generosity.
ค่ะ ข้างบน
Eyebrow.
คิ้ว
Personality.
ลักษณะนิสัย ลักษณะบุคลิกภาพ
Forehead.
หน้าผาก
อ๋อครูฟังเป็นฟอฮีทอะไร
หน้าผาก
ได้ยิน
ไปบอกซึ่งเป็นสัญลักษณ์
Desire.
ปรารถนาอย่างแรงกล้า